สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Don't Starve Together นะครับ ตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เข้าถึงฤดูหนาวแล้วนะ ฤดูหนาวมาคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ปุ๊บก็เป็นฤดูหนาวเลย โทนมันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าๆครับ แล้วมันก็จะเริ่มมีหิมะและอากาศมันจะเริ่มเย็นขึ้น ดูจากกระต่ายก็ได้ กระต่ายที่เราเก็บได้มันจะกลายเป็นกระต่ายสีขาว เป็นกระต่ายหิมะ เอาล่ะ ของที่จำเป็นสำหรับฤดูหนาวนะ ก็คืออุปกรณ์ให้ความอบอุ่น ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกองไฟ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคราฟอันนี้ ก้อนหินเก็บอุณหภูมิ อยู่ไหนนะ นี่เอาก้อนหินมา มันน่าจะอยู่ตรงวิทยาศาสตร์ปะ ก้อนกลมๆ อยู่ไหนวะ ไม่น่าอยู่ในบ้านนะ ถ้าอยู่ในบ้านจะประหลาดมากเลย อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่นี่เดี๋ยวเราทำหมวกกระต่ายก่อนละกัน หมวกกระต่ายเนี่ยก็จะเป็นหมวกที่ ให้ความอบอุ่นกับเราได้แบบ ระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นหมวกพวกหมวก beefalo เงี้ยจะดีกว่า แต่ตอนนี้ผมหา beefalo ไม่เจอเลยไง มันต้องใช้เข่ากับขน beefalo เข่าเนี่ยจะหายากหน่อย ขนน่าเราแอบไปตัดตัดมันได้ เออ ไอ้หมวกอันนี้น่าจะดีสุดละ เดี๋ยวผมจะทำ เอ้า นี่นี่ไงเจอละหินเก็บอุณหภูมิ โอ้ ใช้ pickaxe หนึ่งอันเหรอ อ้าว เชี่ยกด <laughs> กด double click คือสร้างเลยเหรอ ผมมี pickaxe เก่าอยู่ด้วยว่าจะเอา pickaxe เก่ามาใช้ซะหน่อย อ่า แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรช่างมัน แหน่ป่ะ โทนมันจะเป็นสีฟ้าฟ้าออกฟ้าฟ้า เดี๋ยวผมจะทำหมวกหนึ่งอันละกัน ผมมีหางแคทคูนอยู่ ที่ผมบังเอิญไปฆ่ามันแล้ว drop มาได้ ความจริงไม่ได้ตั้งใจฆ่าหรอก เออ ไหนๆก็ฆ่ามันไปละ เอามาใช้ซะหน่อยละกัน ส่วนไข่นกเนี่ยผมว่าผมไม่น่าทำระเบิดทันละ เดี๋ยวเอามาใช้เลย แล้วก็ใช้ใย นี่เดี๋ยวผมทำหมวกอันนี้ มาใช้ ของพวกนี้เราซ่อมได้นะ พวกอุปกรณ์เสื้อผ้ามันจะมีเข็มเย็บผ้าอยู่ให้เราซ่อมได้ วัสดุก็ใช้ไม่ยากนะ ใช้พวกเหล็กในผึ้งอะ เหล็กในผึ้งเราโหลๆอยู่ละ อยู่ไหนอะ อันนี้เป็นอุปกรณ์หน้าหนาวเหรอ อุปกรณ์หน้าหนาว อุปกรณ์หน้าร้อน เออดีว่ะ เขาแบ่งฤดูให้เลย หนาว ร้อน ฝน เออ เจ๋งดีเว้ย อืม เข็มเย็บผ้าอยู่ไหนวะ นี่เออ นี่ไง โอ้ใช้เคี้ยวหมาป่าเหรอ ตอนแรกผมนึกว่าใช้รังผึ้งซะอีก นึกว่าใช้เหล็กในผึ้ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวฮาวมันก็มาบุกบ้านเราเรื่อยๆ สบาย แป๊บเดียวก็ได้ละ เก็บของก่อน ลกช่อง หมวก หมวกกันหนาวผมว่าไม่ได้ใช้แล้วนะ แต่ไว้ในเชสเตอร์แล้วกัน ไฟเหรอ ไฟก็ไม่น่าได้ใช้แล้วนะ อันนึงน่าจะพอละ มีหมวก หนึ่งอันเหรอ กับชุดหนึ่งอัน แล้วก็หอก สามอัน คืนนี้จะมาไหมนะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว เมื่อกี้มันร้องอยู่ มาแล้วมันมาแล้ว มันลองครั้งที่สามแล้วเนี่ย มาแล้วพื้นสั่นแล้วมาทางไหนมาทางไหน มาแล้วยิง เฮ้ยทำไม ทำไมเดียวเขาเป็นสีแดงวะ เฮ้ยตอน เฮ้ย ทำไมเดียวเขาสีแดงอ่ะ อุ้ย ตีสองทีแล้วจุก เฮ้ยทำไมเดียวเขาสีแดงอ่ะ เฮ้ยผมไม่ผมไม่เคยเห็นเดียวคอปสีแดงว่ะ นี่คืออะไรอ่ะ ตีสองทีแล้วจุก ตีสามทีสามทีแล้วจุก ผมผมไม่เคยเห็นเดียวคอปสีแดงเว้ย อุ้ยมันยิงบีมไอไปเกลเราแตกไปแล้ว สองทีแล้วจุก อุ้ย โอ้คาสติยับหมา คาสติเรายับหมาแล้ว อุ้ยโดน อืม สามทีแล้วจุก โอ้มันยิงเลเซอร์ตามอ่ะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เดียคอปที่ฉันรู้จัก หนึ่งสองสามจุก จุกไม่ได้ว่ะหนึ่งสองสามจุก หนึ่งสองสามจุก ทำยังไงถึงจะหลบเลเซอร์แม่งได้วะ อ๋อนี่ไงต้องวิ่งวิ่งตัดเหรอ ตีสามทีแล้วจุก กูตายกูตาย หนึ่งสองสามจุก เอ้ย เออหมวกเราแตกไปแล้ว เลือดเรากำลังจะหมด ปั๊มเลือด หมู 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 หมูช่วยกูด้วย ต่อยเออ โอเคเรามีหมูจุกเราปั๊มเลือด เราปั๊มทุกอย่างที่ปั๊มได้ เออหมูตายไปแล้ว อุ้ยชุดแตก ชุดกูแตกแล้ว สามทีแล้ววิ่ง โอ้โหมันยิงบีมไล่หลัง ฉันไม่รู้สึกว่าจะชนะมันได้เลย เหี้ยอะไรวะเนี่ยเดียคอปสีแดง โอ้โห ไอสัตว์เกมกาก ไปจบไม่เล่นต่อแล้วเลิก ไอ้แค่เราแม่งผมแม่งโคตรกากเลยว่ะคุณเรามาดูเดียคอปพังบ้านเราดีกว่า ไอ้ผมไม่เคยเจอเดียคอปสีดำเลยอะมันมันมันอัปเดตหรอ หรือว่ามันเป็นกิจกรรมวะ โอ้ชีวิตเราต้องมาดูมันพังบ้านเราโอ้ยของที่ฉันฟาร์มมาทุกอย่างสูญสลายไปแล้ว ผมลบเลเซอร์มันไม่ค่อยได้เลยอะ เออสองทีระเบิด เออระเบิด โอ้ทำลายจิตใจสัสๆเลย เฮ้ยถ้าถ้าถ้ามันไม่มียิงเลเซอร์ผมว่าผมพอหลบมันได้อยู่นะ ผมโดนหลักๆส่วนมากโดนมันยิงเลเซอร์ใส่ใช่ไหมโอ้ยเฮ้ยเอ้ย ไปไหนต่อไปล่อเพนกวินต่อ ไป ก็ พอกันทีครับกับเกมนี้กูจะลบทิ้งแล้วก็ไปเข้ามาเล่นมาแม่งอีกแล้ว เดี๋ยวครับธรรมดากูก็สู้ไม่ได้แล้วมึงส่งเหี้ยอะไรมาเนี่ย เออก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย